โอ้สวัสดีครับเคยเคยรำคาญคนบ่นกันไหมครับ ผมก็จริงๆผมไม่ใช่คนขี้รำคาญนะ แต่ว่าบางทีแบบแม่งก็เกินจะทนจริงนะ อย่างเรื่องเวลาที่แบบว่าพวก exchange ต่างประเทศ หรือว่าในไทยอย่าง Binance Bitkub ที่มันดังๆมีปัญหานะ เพราะเขารู้จักแต่พวกนั้นนะ จริงๆที่อื่นแม่งก็มีปัญหาเหมือนกันนะ อย่างเนี่ยอันเนี้ยของผมเพิ่งโดนวันนี้มาเลยทำให้แบบเครียดจนแบบปวดหัวเลยกับแม่งเลยอ่ะอ่าแม่งไอเนี่ยของ ครับผมส่ง ไอ้นี่ไปยืนยันที่อยู่ไปนะครับสำหรับของ Kraken เนี่ย ปรากฏว่ามันตีเมลกลับมา ผมสมัครที่นี่ไปตั้งแต่ต้นเดือนกุมภานะ นี่ดูนะครับวันที่สิบเจ็ด เดือนมีนา <laughs> มันบอกว่าให้ผมแปลเอกสารที่อยู่เป็นภาษาอังกฤษแล้วส่งไปให้ใหม่ ไอ้เหี้ยกูสมัครมาเดือนครึ่งแล้วนะเว้ยเข้าใจป่ะ แล้วแบบต้องไปแก้ให้มันอ่ะเนี่ยเนี่ยเป็นรูปให้มันรูปรูปที่แก้ให้มันนะ อ่า แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้แก้อย่างอย่างนี้อย่างเดียวนะ คือผมนี่เป็นการแปลด้วยนะ แปลให้ดูว่าแบบ แปลภาษาไทยอ่ะตามที่มันขออ่ะ แล้วเดี๋ยวส่งไปไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไหร่จะได้นะเพราะว่าแบบ ก็ support ของ Binance เนี่ยคือแม่งรอคิวเป็นหมื่นเลย <laughs> ตอนนี้แล้วก็ของ ที่ที่ผมดูนะ เอ่อของอะไร Coinbase อะไรเงี้ย ก็ support แม่งก็ไม่ตอบเหมือนกันนะ เออเพราะว่าแบบคนสมัครเยอะมากแล้วก็ถึงกับว่า Coinbase นี่นะถึงขนาดว่าแบบว่าถ้าค่าเข้าไปเนี่ย แม่งมีนี่ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรวะ verify เออ captcha เออ เพราะว่าแบบ คนใช้งานมันเยอะมากนะแล้วมันโดนบอทโจมตีอะไรประมาณนี้เออแล้ว ถ้าจะเอาที่เร็วๆอ่ะคือคุณต้องไปสมัครอะไรที่แบบว่า คนแม่งไม่รู้จักกันนะอย่างเนี่ยอันเนี้ยของผมสมัคร Kulap ไว้นะ ตอบพี่อะไรไม่ตอบดีๆตอบดีๆเขาตอบเร็วมากเลยนะเออตอบเร็วมากเลย ก็คือแบบถามไปแป๊บๆเดียวได้ละอย่างสตางค์นี่ อย่างสตางค์นี่งี่เง่าเลยนะ ส่งคำถามไปวันจันทร์นะเว้ย แม่งตอบวันพุธครับแล้วคำถามเนี่ยคือไม่ต้องใช้ตอนนั้นทันทีด้วยนะ เออมันจำกัดช่วงเวลาให้ใช้แค่ช่วงสามทุ่มถึงเที่ยงคืนวันนั้นน่ะ ปรากฏว่าแม่งไม่ตอบแม่งไม่ตอบกูอะไรกูอดดิแล้วมันก็ไม่รับผิดชอบอะไรนะเนี่ย ผมก็ส่งคำถามใหม่ๆไม่ตอบแล้วมันไม่อ่านด้วยซ้ำแล้ววันนี้วันอะไร วันนี้วันพฤหัสแล้วเข้าใจป่ะเนี่ยวันนี้วันพฤหัสแล้ว ผ่านมาหนึ่งวันแล้วมันยังไม่ยังไม่อ่านเลยอ่ะแล้วก็บางคน <laughs> ชอบไปด่าชอบไปด่าสตางค์ชอบชอบไปด่า Bitkub ด่า Binance อะไรเงี้ยโอ้ยไอ้เหี้ยตลกชิบหายเลยอะไรเงี้ยก็ก็ ถ้าอยาก เขาเรียกว่าอะไรนะ ก็ต้องแก้ปัญหาตัวเองนะอย่างผมนี่แก้ปัญหาตัวเองเนี่ยทีรีเสิร์ชผมก็ก็ไปสมัคร Bitazza ผมก็สมัครสมัครแม่งทุกที่เลย <laughs> อันไหนที่แบบใช้สบายใจก็ใช้อย่าง Zipmex นี่ก็ก็ช้านะ Zipmex นี่ผมไปสมัครไว้ อ่าสมัครไว้ตั้งแต่โอ้ยเดือนมกรานะครับ แล้วเพิ่งจะมาได้เดือนกุมภาเป็นรอเป็นเดือนเลยรอเป็นเดือนเลยกว่าจะได้นะแล้วไม่ใช่ได้เลยนะ ผมรูปถ่ายบัตรประชาชนผมสั่นนิดเดียว สั่นแบบแค่แค่เห็นว่าสั่นน่ะแต่ดูทุกอย่างรู้เรื่องอ่ะ แม่งให้ผมมาถ่าย เค วาย ซี ใหม่เว้ยโอ้โหแล้วรอแม่งเป็นอีกเป็นอาทิตย์อ่ะแล้วเงินผมก็เลยแทนที่เอาไปลง แซด เอ็ม ที แซด เอ็ม ที เป็นอะไรนะคุณลองไป search ดูนะ ผมอ่ะสมัครตั้งแต่มันห้าบาทอ่ะ แล้วมันไม่ได้สักทีก็เลยเอาเงินไปลงกองทุนเว้ย สรุปว่าเงิน เงินไปลงกองทุนกว่าจะออกมาได้มันก็นานแล้วแล้วตอนนี้ก็กองทุนก็ขาดทุนอยู่นะตามเศรษฐกิจโลกนะครับ เออปรากฏว่าผมก็แห้ว แซด เอ็ม ที ไปเลยนะครับตอนนี้ แซด เอ็ม ที จากห้าบาทแม่งขึ้นเป็นหกสิบบาทแล้วสิบเท่าแล้วอ่ะโอ้แบบ โคตรโมโหนะแต่แบบก็ไม่รู้ว่ายังไงนะแต่ผมก็แนะนำทุกๆคนแล้วกันว่า เออ เจอปัญหาเนี่ยอย่าบ่นเลยนะเพราะบ่นแม่งเป็นเหมือนผมเนี่ย ได้อะไรไม่ได้อะไรนะแก้ปัญหาเลยก็คือไปไปสมัครที่อื่นผมสมัครทุกที่เลยเดี๋ยววันนี้ก็ เอ่อจะไปสมัครคูคอยแล้วนะแล้วก็ โอ้ยหลายที่มันก็แย่อะไรเงี้ยผมเคยไปสมัคร แต่บ่นอีกสักเรื่องนะ P พี ทู พี บี ทู บี ทู บี มั้ง เออสมัครแม่งเปลี่ยนเมลไม่ได้เว้ย แต่ว่า คือคือไอเปลี่ยนเมลไม่ได้นี่แบบงงกูงงมากเลยนะทำไมวะมันต้องมันต้องปิดปิด account นะแล้วก็สมัครใหม่ถึงจะเปลี่ยนเมลได้เท่านั้นเออแบบโอ้โหประสาทมากเลยนะวันนี้ก็ บ่นให้ดูนะว่า การบ่นแม่งไร้สาระมากเลยเนี่ย แล้วคลิปนี้เป็น take ที่สามแล้วนะผมเสียเวลาตรงนี้ไป สิบห้าทีแล้วกับการถ่าย ก็ กว่าจะอัพโหลดกว่าจะทำอะไรก็เสียเวลาครึ่งชั่วโมงอะแค่อยากจะบ่น <laughs> โอเคครับวันนี้ก็มาบ่นแค่นี้แหละครับหงุดหงิดครับหงุดหงิดสวัสดีครับ